สวัสดีครับ ราศีตุลราศีพิจิก ราศีธนู ราศีมังกร ราศีกุม ราศีมีนนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อวันนี้ดาวศุกร์ย้ายตอน 15:53 นาที ตีไปสัก 4 โมงเย็นยังได้เลยนะครับ 16 นาฬิกานะครับ วันนี้นะครับขึ้น 8 ค่ำเดือน 4 นะครับ ฤกษ์อยู่ที่มหัทโนฤกษ์เรียกว่าฤกษ์แห่งเศรษฐีฤกษ์แห่งความรวยนะครับ จนถึงตี 2เลย หลังจากตี 2กว่าไปแล้วจะเป็นโจโลฤกษ์นะครับ ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว เพราะเราก็ นอนกันอยู่นะครับ นอกจากบางคนที่อยู่นอกบ้านยังทำงานไม่เสร็จก็ ถ้าโจโลฤกษ์หลังที่2ไปแล้วนี่ก็ขับรถกลับลาต้องระวังนะครับ เพราะว่าพวกซิ่งจะเยอะมากเลยนะครับสำหรับฤกษ์นี้นะฮะ โอเคครับ เริ่มต้นที่ราศีตุลสำหรับดาวศุกร์เล็งลัคนาคนราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครูโหรกล่าวไว้ว่าท่านใดก็แล้วแต่เมื่อดาวศุกร์เล็งลัคนั่นแปลว่าดวงแตก ดวงแตกเรื่องอะไร ดาวศุกร์แปลว่าความรักและการเงิน มันก็เป็นแค่2เรื่องนี่แหละนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นภาพรวมของลัคนาราศีนะครับ ถ้าเราผูกดวงมานะครับ ในแต่ละลัคนาว่าอยู่ราศีไหน จะมีดาวประจำตัวของเจ้าชะตาผู้นั้นเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มาดูว่าดาวศุกร์ ที่มันย้ายไปอยู่ราศีเมษเนี่ยเล็งลัคนาราศีตุลเนี่ยมันกระทบกับดาวอะไร ดีหรือร้ายต่อคนคนนั้น แต่ตอนนี้อย่างที่ผมบอกมันเป็นภาพรวมนะครับ ฟังเอาไว้ รู้เอาไว้เพื่อไว้ป้องกันตัวเองในภาพรวมนะครับ ลัคนาราศีตุลจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างแรกเลยท่านจะห่างเหินกับคนรัก ห่างเหินกันชั่วคราวจนถึงวันที่ 29 มีนานะครับ ห่างเหินกันชั่วคราวจะรู้สึกว่า ทำไมมันวิววิวทำไมมันหวงหวงกลับบ้านไม่ค่อยถูกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะรู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจกันนิดนึงนะครับ เมื่อดาวศุกร์เล็งรัก อารมณ์ของคนราศีตุลมักจะเป็นเช่นนี้นะครับ แล้วก็การเงินคุณจะมีเรื่องเสียเงินเสียทอง เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา ปัจจัยในชีวิตของคนเนี่ย ถ้าเราจะเสียตังค์ให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย คนนั้นจะต้องเป็นคนที่เราไว้ใจถูกไหมฮะ แต่เผอิญว่าช่วงเนี้ยคนที่เราไว้ใจมากๆ เขาอาจจะ ไม่มีเงินใช้คืนเรา เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือคนของคนราศีตุลต้องระมัดระวังนะครับ ก็มีแค่2เรื่องเท่านี้เองนะครับสำหรับวันนี้จนถึงวันที่ 29 นะครับ ทีนี้มาดูวิธีแก้เคล็ดทำอย่างไร ดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ของสวยงาม ตอนเนี้ยเขาเดินเป็นประหมดกำลังไร้กำลัง คนราศีตุลเสริมได้เลยนะครับเอาน้ำไปช่วยคนที่เขาลำบากอย่างเช่น เอาน้ำไปบริจาคนะครับใครนับถือศาสนาไหนก็ไปศาสนานั้นได้เลยหรือว่าเห็นเด็กขอทานแทนที่เคยให้ตังค์กลับเป็นให้น้ำดีๆสักขวดหนึ่งให้อย่างปราณีตนะครับเลือกยี่ห้อดีๆเราคิดว่าน้ำเนี่ยดีที่สุดสำหรับกำลังทรัพย์เราแล้วก็ให้ไปเลยนะครับอันนี้เป็นการแก้เคล็ดง่ายๆ2นะครับ ศุกร์เนี่ยคือของหอมคือดอกไม้สวยๆงามๆท่านก็เอาไปถวายพระเอาไป ให้คุณพ่อคุณแม่ เอาสิ่งสวยๆงามๆเนี่ยไปให้คนที่เรารักนะครับไปให้คนที่เราเคารพบูชาแค่นี้2เรื่องน้ำกับของสวยงามหรือดอกไม้ง่ายๆเลยนะครับการแก้เคล็ดสำหรับคนราศีตุลเมื่อดาวศุกร์ย้ายไปแล้วเล็งลัคนานะครับ ต่อไปคนราศีพิจิกนะครับดาวศุกร์จะย้ายไปเป็นอริของคนราศีพิจิกอริแปลว่าศัตรูคู่สัญญา คนที่เคยมีปัญหาหรือสุขภาพร่างกายเล็กๆน้อยๆนะครับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับอริเนี่ยมันแปลว่าศัตรูศัตรูยังไงศัตรูที่เราไม่ชอบขี้หน้านะครับ หรือว่าอุปสรรคที่เราเคยผ่านมาแล้วเนี่ย ที่เรารู้สึกว่าโหมันเหนื่อยมันท้อมากเลยนะสำหรับคนราศีพิจิกเนี่ยมันจะกลับมานะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่29ท่านก็ระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยถือว่าคำว่าอริฮะลองเอา คนรักกับอริไปใส่กันณช่วงเวลานี้ท่านจะรู้สึกว่าคู่ครองของเราคนใกล้ชิดใกล้ตัวของเราเนี่ยรู้สึกว่า เป็นภาระของชีวิตเป็นปัญหากับเรามากมายนะครับอย่างน้อยสุดเลยเนี่ยไม่ได้เลิกกันหรอกนะแต่คุณอาจจะทะเลาะกันด้วยการเอาแต่ใจด้วยการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เอาใจซึ่งกันและกันทำให้เกิดการงอนง้อทะเลาะกันนะเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนราศีพิจิกเพราะว่าคนราศีพิจิกเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแรงอดทนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาอะไรมาเนี่ยมันจิ๊บจอยนะครับแป๊บเดียวมันก็ผ่านไปนะครับ ต่อไปนะครับคนราศีธนู ช่วงนี้คนราศีธนูหนักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่ามีดาวอังคารดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะครับแถมมีราหูเล็งลักอีกต่างหากความวุ่นวาย เอ่ยนะครับความที่เราจะต้องอดทนกับตัวเองอดทนกับปัญหาการเงินอดทนกับคนอื่นเนี่ยชั่วพักชั่วคราวนะครับช่วงนี้เดี๋ยวมันก็จะไปแล้วนะครับเพราะว่าในวันพรุ่งนี้คือวันที่2เนี่ยดาวเสาร์ท่านจะย้ายแล้ว ท่านจะย้ายไปเป็นเกษตรที่ภพการเงิน ของคนราศีธนูนะครับช่วงแรกๆอาจจะอ่วมหน่อยแต่รอสักพักเดียวเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะครับสำหรับคนราศีธนูทีนี้มาเข้าเกร็ดความรู้เรื่องของดาวศุกร์กันก่อนนะฮะสำหรับคนราศีธนูดีไหมดี นะครับคนราศีธนูเนี่ยดาวศุกร์มาจากลาภะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ลาภะวิ่งไปหาปุตตะนั่นหมายความว่าท่านจะได้ลาภเล็กๆน้อยๆนะครับเผลอๆท่านจะถูกหวยในช่วงของวันที่16มีนานี้ด้วยซ้ำไปนะครับลองเล็งเลขที่อยู่ใกล้ตัวท่านดีๆแล้วกันราศีธนูนี่ไม่มีอะไรมากเลยนะครับถือว่าดีนะครับแต่ว่า ระมัดระวังแค่เรื่องเดียวนะแต่เป็นเรื่องเล็กมันอยู่ที่ใจคุณแล้วล่ะนะครับแต่จริงๆราศีธนูเนี่ยไม่ค่อยผิดศีลธรรมเท่าไหร่เพราะว่ามีดาวพฤหัสเนี่ยกุมลัคนาราศีธนูอยู่นะครับ ในเรื่องลาภก็มีสัตว์สองเท้าอาจจะเจอคนปิ๊งถูกใจกันชั่วพักชั่วคราวอย่าไปจริงจังมากนะครับเพราะว่า ถ้าถลำไปแล้วนี่ราศีธนูนี่ถอนตัวไม่ขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้ราหูเล็งรักด้วยเขาเรียกว่าความลุ่มหลงมัวเมาอยู่ใกล้ตัวคนราศีธนูมากๆนะครับ ต่อไปเป็นคนราศีมังกรนะครับ ราศีมังกรเรื่องอะไรท่านจะมีปัญหาเรื่องท่อน้ำในบ้านแตกท่านจะมีปัญหาเรื่องห้องน้ำ มีแต่ปัญหาระบบในห้องน้ำมีปัญหานะครับแล้วก็เรื่องน้ำในร่างกายของท่านก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเข้าไปตรวจสอบน้ำในบ้านซะเข้าไปตรวจสอบน้ำในห้องน้ำซะไปตรวจสอบตัวเองกินน้ำพอหรือยังหรือว่ากินมากเกินไปไหมกินมากเกินไปก็มีผลกับไตนะครับเรื่องน้ำทั้งหมด คนราศีมังกรต้องระวังเลยนะช่วงนี้มังกรก็ไม่มีอะไรมากนะครับเวลาดาวศุกร์ท่านย้ายมาตรงนี้มังกรก็ไม่โดนอะไรมากเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปเล็กๆน้อยๆซึ่งบางคนถ้าธาตุไม่ดีก็มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับบางคนก็ท้องเสียนะครับถ่ายเป็นน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ เรื่องของบ้านก็ดูให้ดีเพราะว่าเรื่องของบ้านสำคัญตรงห้องน้ำ ถ้าบ้านท่านมีคนเฒ่าคนแก่อยู่น้ำในห้องน้ำมันรั่วนะครับหรือว่ามันลื่นอันนี้ก็ต้องระวังตัวท่านเองแล้วก็ผู้ใหญ่ในบ้านท่านด้วยนะครับ มีอีกเรื่องนึงนะครับลืมบอกไปสำหรับคนราศีมังกรต้องระวังเรื่องหม้อน้ำในรถยนต์ของท่านนะครับท่านอาจจะลืมเติมหม้อน้ำหรือว่าความร้อนมันขึ้นท่านอาจเสียกลางทางได้อันเนี้ยจากประสบการณ์ที่ผมเคยดูดวงมานะครับเมื่อดาวเป็นแบบนี้ราศีมังกรก็จะเจอดีที่เกี่ยวกับน้ำน้ำร้อนน้ำในร่างกายน้ำในบ้านอย่างที่พูดมาทั้งหมดเลยระวังนิดนึงนะครับคนราศีมังกรขอให้โชคดีนะครับ สำหรับราศีกุมนะฮะสำหรับราศีกุมสิ่งที่ระมัดระวังช่วงนี้ ถึงวันที่ 29 มีนาคือ ของมีค่าของคุณจะหายนะครับเงินของคุณจะหายเงินที่เคยให้เพื่อนยืมช่วงนี้ไม่มีทางได้คืนแน่นอนไม่ต้องทวงเลยนะครับถือว่าทำบุญไปนะครับ แล้วก็เรื่องของคนใกล้ชิดใกล้ตัวระวังเรื่อง มือที่3นะครับใครที่มีแฟนอยู่แล้วหรือว่าใครที่แอบไปปิ๊งคนอื่นสืบให้ดีก่อนว่าเขามีแฟนหรือยังส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็ดูให้ดีจะมีคนมาตามตื้อแฟนเรามาแอบชอบแฟนเรานะครับเรื่องนี้ต้องระวังมากโดยเฉพาะคนใกล้ชิดใกล้ตัวที่เรียกว่าเพื่อนนะครับสำหรับคนราศีกุมต้องระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะครับเรื่องอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ส่วนบางราศีเนี่ยที่ผมให้ แก้เคล็ดเนี่ยนั่นเป็นเพราะเขาเสีย ราศีไหนที่ไม่ได้พูดเรื่องการแก้เคล็ดนั่นหมายความว่าไม่มีอะไรเสียนะครับเสียเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกแค่นี้เองก็ระวังไป แต่ถ้าท่านไม่ระวังมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนแผลเล็กๆนะฮะถ้าไม่ใส่ยามันก็บานไปเรื่อยนะครับนี่คือประโยชน์ของการดูดวงซึ่งเอามาใช้กับชีวิตได้นะครับคนราศีกุมสู้สู้สู้นะครับอย่าให้เพื่อนแทงข้างหลังในเรื่องความรักเด็ดขาดนะครับสำหรับราศีมีนนะครับราศีสุดท้ายนะครับดาวศุกร์มาเป็นภพการเงินให้มาจากเพื่อนฝูงสิ่งที่ราศีมีนต้องระวังและต้องเจอนั่นหมายความว่ามีเพื่อนมายืมเงินซะแล้วนะครับแล้วก็ เพื่อนก็ไม่มีเงินใช้คืนด้วยเพราะฉะนั้นราศีมีนช่วงนี้ห้ามให้คนยืมตังค์เด็ดขาดราศีมีนช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่29มีนามักจะอารมณ์อ่อนไหวอารมณ์ศิลปินอารมณ์ติดเพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกับคนอื่นคุณก็ต้องระวังนะครับอยู่ร่วมกับคนอื่นระวังคำพูดอยู่กับตัวเองระวัง อารมณ์ความคิดนะครับราศีมีนช่วงนี้บอกได้เลยว่า ติดชึ่งเลยนะฮะติดชึ่งมากๆนะครับ อีกเรื่องนึงสำหรับคนราศีมีนผมจะให้ระวังเรื่องสุขภาพนะครับเกี่ยวกับอะไรบ้างท่านอย่าอั้นฉี่เด็ดขาดนะครับอย่ากินน้ำน้อยไปอย่ากินน้ำเยอะไป ระวังกรวยไตท่านจะอักเสบนะครับอะไรที่เกี่ยวกับน้ำในร่างกายทั้งหมดราศีมีนต้องระวังให้เต็มที่เลยนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ครบแล้วนะครับที่ติดค้างไว้คือราศีตุลถึงราศีมีนในเรื่องของดาวศุกร์ย้ายตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่29มีนาจะมีผลกระทบกับท่านอย่างไรบ้างสำหรับผมแล้วการพยากรณ์ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนะครับ ผมจะพูดให้กระชับสั้นเข้าใจง่ายและนำไปใช้กับชีวิตได้จริงทั้งเรื่องการแก้เคล็ดด้วยนะครับจากประสบการณ์เลยนะครับทั้งเรื่องการบอกกล่าวให้ระมัดระวังข้อดีข้อเสียท่านสามารถนำไปใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นฝากติดตามผมในทุกๆคลิปด้วยกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับถือว่าได้ทำบุญร่วมกันด้วยนะฮะมีอะไรปรึกษาใต้คอมเมนต์เลยหรือว่าเข้ามาทางเพจ ดูดวงกับพีป๊อบชวลันนะครับชื่อเดียวกันเลยทั้งเพจ Facebook แล้วก็ทั้ง YouTube นะครับมาพูดคุยดังญาติสนิทพี่น้องกันได้ตลอดไปเลยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอกราบขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาโหราศาสตร์ไทยให้ผมเทวดาทุกๆพระองค์ที่คอยอำนวยอวยชัยให้ผมนะครับและขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้อยู่จงประสบความสำเร็จมีความสุขมีความสุขมีความสุขทุกท่านทุกคนด้วยเถิดนะครับสาธุสาธุสาธุ